ฝึกโยคะกับจอยวันนี้เป็นวินยาสะโยคะนะคะ ใครที่ไม่ได้ฝึกวินยาสะกับจอยนะแล้วมาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เริ่มจากการประสานมือ แล้วดันมือขึ้นหาเพดานวอร์มกันสักครู่ก่อนนะ หายใจออกค่ะ ปลดมือค่ะ มือซ้ายแตะเข่าขวาค่ะ มือขวาเลื่อนวางไว้ด้านหลังค่ะ หรือใครไหวอ้อมแขนขวาไปจับที่ต้นขา ซ้ายค่ะ ยืดตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆหมุนสะดือหน้าอกไหล่ แล้วหันสายตามองข้ามหัวไหล่ขวาไปค่ะ ลำดับสุดท้ายค่ะ เก็บหลังตั้งตรงไว้นะคะ กดหัวเข่าขวาลงค่ะ ค้างไว้3รอบลมหายใจ เปลี่ยนข้างค่ะ กลับมาตรงกลางค่ะ เลื่อนมือประสานเหยียดนิ้วมือขึ้น ประสานขึ้นหาเพดาน จุดลำตัวขึ้นยาวๆหายใจเข้าค่ะ หายใจออกปลดมือมือขวาวางที่เข่าซ้าย มือซ้ายประคองไว้ด้านหลัง ใครไหว อ้อมมาจับที่หน้าขาขวาได้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ บิดจากล่างขึ้นบนนะคะ บิดจากเอว อก แล้วค่อยลำคอนะ มองข้ามหัวไหล่ซ้ายไปค่ะ 3 2 1 ค่ะ ค่อยๆหันลำตัวกลับมาค่ะ ยืดสองแขนตรงไปด้านหน้าค่ะ แล้วค่อยๆวาดวงกลมวงใหญ่ๆค่ะ ส่งแขนขึ้นด้านบนแล้วม้วนลงค่ะ สัก5รอบค่ะ บริหารแขนไหล่สะบักกันนะ ยืดตัวยาวๆค่ะ ครั้งสุดท้ายค่ะ ทีนี้รีเวิร์สค่ะ ทิ้งลงก่อนแล้วขึ้นค่ะ อีก5รอบ 3 4 5 แขนชูขึ้นหาเพดานอีกรอบค่ะ แล้วเอามือขวาแตะไว้ด้านหลัง มือซ้ายอ้อมไปจับหัวเข่า หัว ข้อศอกขวาค่ะ แล้วดึงไปทางซ้ายค่ะ ค้างไว้ 3 4 5 คลายค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เหยียดแขนกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เอาแขนซ้ายแตะไว้ที่ ตรงกลางกึ่งกลางระหว่าง หลังเลยนะคะ แล้วเอามือขวาจับศอกซ้าย ดันศอกซ้ายมาไว้ หลัง ด้านหลังศีรษะนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 มือซ้ายประกบเบาๆไว้ที่สะบักนะ คลายค่ะ ชูสองแขนขึ้นหาเพดาน ค้างไว้ 3 2 1 คลายแขนออกค่ะ จะรู้สึกว่า เลือดวิ่งเลยนะ กางขาขวาไปด้านข้างค่ะ ขยับปรับท่านั่ง เบรกปลายเท้าขวาขึ้นหาเพดานนะ หายใจเข้าชูสองแขนยืดขึ้น หายใจออกค่อยๆลดมือขวาไปไหลไปตามขาค่ะ ใครเอามือกำข้อเท้าได้กำค่ะ ใครไม่ถึงแตะที่หน้าแข้งได้ค่ะ เราจะยืดเอวสีข้างด้านซ้ายกันก่อนเนาะ ไม่คว่ำอกลงนะ เปิดช้อนอกขึ้นหาเพดานนะ ขยับขยับลงตัวดีแล้ว เราจะค้างนิ่งนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 ค่ะ หายใจเข้าชูแขนกลับมาค่ะ หายใจออก วางมือไปทางด้านหน้าค่ะ แล้วเราจะพับตัวจากข้อต่อสะโพกนะคะ เก็บหลังยืดขึ้นยาวๆค่ะ เชิดอกเชยคางไปด้านหน้าค่ะ แล้วค่อยๆขยุ้มมือไปรูปถ้วยไต่ไปด้านหน้าค่ะ ไหลหลังเรายืดยาวๆนะ ให้เรารู้สึกว่ายืดคลายออกค่ะ ใครไหวแล้ววางข้อศอกและลาบหน้าผากลงค่ะ ก้นกดลงหาพื้นนะ เปลกปลายเท้าขวาไว้นะ ยืดตั้งแต่โคนขาหนีบด้านขวา แฮมสตริงได้ทำงานเส้นใต้ขาได้ทำงานนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 ค่ะ แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ เดินมือกลับมาค่ะ เอามือขวาช้อนที่ข้อพับเข่าขวาเก็บขากลับพับกลับเข้ามาค่ะ เลื่อนมือประสาน ไว้ที่ ข้อพับขาขวาค่ะ ออกแรงมือค่อยๆดึงฝ่าเท้าขวาขึ้นมาให้ใกล้หน้าผากเลยนะ เดี๋ยวเราจะดึงอีกรอบ ดึงฝ่าเท้ามาหาหน้าผาก แล้วลดลง ขออีกสักครั้งค่ะ หายใจเข้าค่ะ ดึงขึ้น แล้วค่อยๆผ่อนลงค่ะ ทีนี้ครั้งสุดท้ายเราจะดึงแล้วแช่ไว้นะ ยืดตัวยืดหลังไว้นะ กางข้อศอกค่ะ ช่วงก้นขวาได้ทำงานนะ แฮมสตริงได้ทำงานค่ะ 3 2 1คลายค่ะปลดขาขวาออกค่ะ ทีนี้กางขาซ้ายออกไปด้านข้างค่ะ กระดกข้อเท้าค่ะ จัดปัดท่านั่งให้ดีนะ ขาซ้ายไม่ต้องกางออก กว้างมากก็ได้นะคะบิดออกมาเป็นตัววีค่ะ ชูสองแขนขึ้น หายใจออกเอามือซ้ายแตะไว้ที่หัวเข่าค่ะ แล้วโล้ลำตัวเอนไปทางด้านซ้ายโยกขึ้นโยกลงก่อน 2-3 ครั้งให้เอวเราได้วอร์มก่อนเนาะ การฝึกไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะ เราพร้อมแล้วเราค่อยค้างนิ่งนะอย่าลืมเปิดหน้าอกขึ้นนะ เอามือจับข้อเท้า ซ้ายค่ะ ไม่ต้องเอนตัวเยอะก็ได้นะเพราะถ้าเอนเยอะเนี่ยเข่าจะลอยนะ ค้างไว้3 2 1ชูสองแขนกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออก forward fold ค่ะวางมือขยุ้มเป็นรูปถ้วยไว้ด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าหายใจออกพับลำตัว ไปรู้สึกตึง เชิดอกไว้ค่ะครึ่งทางก็ได้นะข้างซ้ายมันจะ ยืดตึงได้น้อยกว่าข้างขวาอยู่แล้วนะ ข้างขวาจะสามารถวางศอกได้ข้างซ้ายจะวางไม่ได้ ทุกคนอาจจะเป็นคล้ายๆกันเนาะสำหรับ มือใหม่ก็ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยไว้ก่อนได้ค่ะ ยืดหลังให้ยาวไม่โหนไหล่ขึ้นนะครั้งสุดท้ายค่ะหายใจ ออกยาว แล้วค่อยๆเดินมือกลับมาค่ะเลื่อนมือกลับมา ช้อนไปที่ข้อพับเข่าซ้ายค่ะ เคลื่อนไหวช้าๆนะเวลากลับเข้ามานะมือประสานไว้ที่เท้าซ้ายค่ะแล้วค่อยๆยืด เท้าขึ้นหาหน้าผากนะไม่เป็นไรนะ ใหม่ๆมันยืดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นหายใจเข้ายืดหายใจออกคลาย ทำช้าๆนะหายใจเข้ายืด หายใจออกคลายค่ะ ทีนี้เราจะแช่ค้างแล้วนะหายใจเข้ากระชับหน้าท้องเก็บหลังยืดยาวๆดึงฝ่าเท้าใกล้หน้าผากค่ะ ค้างไว้3 2 1คลายค่ะซ้ายขวามันจะตึงไม่เท่ากันอาการปกติของทุกคนนะคะค่อยๆคลายค่ะ เราจะทำ half sun นะคะ กวาดสองแขนส่งขึ้นด้านบนค่ะ ล็อกนิ้วโป้งเอาไว้ค่ะ ใครไหวกระชับต้นขาเข้าหากันค่ะ ดันสะโพกไปด้านหน้าแล้วโค้งหลังค่ะ หายใจออกพับลำตัวจากข้อต่อสะโพก ค่อยๆกวาดแขนลงมาเลื่อนมือกำที่ข้อเท้าค่ะ ดิ่งกลางกระหม่อมลงดิ่ง ทิ้งสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะ ไม่ไหวงอศอกได้ค่ะ ยืดตัวยืดหลังครึ่งทางค่ะ เอามือไว้หน้าเท้าค่ะ flat back ค่ะ ยกลำตัวขึ้นค่ะ แล้วเหมือนเรานั่งเก้าอี้บนอากาศค่ะ แล้วยกแขนขึ้นค่ะ ท้องแขนขนานหูค่ะ ยืนตรงเลื่อนมือประกบค่ะ ดัน ลำตัวไปด้านหน้า ดึงสะโพกไปด้านหลังค่ะ กวาดแขนลงข้างลำตัวค่ะ นี่คือหนึ่งรอบนะ หายใจเข้ากวาดแขนขึ้น มือประกบกันล็อกนิ้วโป้งค่ะ ดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะ เปิดอกค่ะ หายใจออกพับตัวลง forward fold ค่ะ มือกำหลังข้อเท้า หน้าท้องแนบหน้าขา หายใจเข้า flat back ยืดตัวขึ้นค่ะ จากนั้นงอเข่าทิ้งก้นไปทางด้านหลัง สวิงแขนยกขึ้น chair pose ค่ะ ยืนตรงกลับมาเลื่อนมือประกบค่ะ ดันสะโพก ประกบฝ่ามือค่ะ ตั้งลำตัวตรงค่ะ และค่อยๆลดแขนลงข้างลำตัว สองรอบแล้วนะ ทีนี้เราจะ half sun แบบเพิ่มท่านิดนึงนะ หายใจเข้ากวาดแขนชูขึ้นด้านบน เลื่อนมือประกบค่ะ ดันสะโพกไปทางด้านหน้า หายใจออกอุทนาสนะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้นทาง flat back หายใจออกงอเข่าทิ้งก้น ไปทางด้านหลังสวิงแขนขึ้นค่ะ ใช้ความแข็งแรงหน้าขาหน้าเท้าค่ะ แล้วเขย่งหน้าข้อเท้าขึ้นค่ะ Awkward Pose อุทาราสนะค่ะค้างไว้ 3 2 ทิ้งก้นไปทางด้านหลังกระชับหน้าท้อง 2 1 ค่ะ เก่งเก่งมากค่ะ วางเท้าลง แล้วยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เลื่อนมือประกบล็อก นิ้วโป้งมือค่ะ ดันสะโพกเปิดอกค่ะ ดึงตัวตรงแล้วค่อยๆลดมือลงค่ะ ขออีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้ากวาดแขนขึ้นค่ะ เลื่อนมือประกบแล้ว เขย่งเท้าขึ้นค่ะ จินตนาการเหมือนเรา ยกลำตัวขึ้นหาเพดานค่ะ ข้อเท้าน่องได้ใช้แรงค่ะ หายใจออกวางส้นเท้าลงค่ะ พับลำตัวลงเอื้อนมือกำหลังข้อเท้าค่ะ ดึงกลางกระหม่อมลงหาพื้น หายใจเข้ายืดตัวขึ้นทาง flat back ค่ะ จากนั้นงอเข่าสวิงแขนส่งขึ้นด้านหน้าค่ะลำตัวแฉง 45 ค่ะ ใครจะเลือกลอยส้นเท้าค้างเอาไว้ก็ได้ค่ะ ใครไม่ยกส้นเท้าก็ได้นะ เลือก option ตัวเองไหว 3 2 1 วางเท้าลง ยืนตรงกลับมาค่ะ เปิดอกเบาๆค่ะ ไม่ไหวยืนตรงไปเลย แล้วค่อยๆคลายค่ะ ลดมือลงวางข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้ากวาดแขนยืดขึ้นค่ะ หายใจออกงอเข่าทิ้งก้นไปทางด้านหลังค่ะ วางมือไว้ข้างตาตุ่มค่ะ เชิดอกเอาไว้ค่ะ หายใจเข้าสวิงแขน up chair pose แล้วค่อยๆเลื่อนมือ ประนมมือกึ่งกลางหน้าอกหายใจเข้ายืดตัวค่ะ หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวาค่ะ เอาข้อศอกซ้าย ขัด หัวเข่าขวาค่ะ อย่าให้เข่าซ้ายล้ำเกินนะ ดึงสะโพกไปด้านหลังนะ 3 2 อย่าพักน้ำหนักตัวไปหาหน้าขานะ 1 ค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ บิดลำตัวมองข้ามหัวไหล่ซ้ายค่ะค้างไว้ 3 2 1 กลับมาตรงกลางค่ะ แล้วยกลำตัวขึ้น เอามือจับ ข้อเท้าและพับลำตัวเข้าหากันค่ะ ทิ้งศีรษะลงดิ่งลงหาพื้นค่ะ นั่งลงกอดเข่าชิดอกค่ะ ทิ้งสะโพกลงนะ กอดเข่าชิดอกเราจะทำแคทคาวในท่านั่งนะ หายใจเข้า แอนหลังเชิดหน้าขึ้นจงหาเพดาน หายใจออกโก่งหลังเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือค่ะ หายใจเข้า หายใจออก แอนหลังเชิดหน้าขึ้น หายใจเข้าโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าวินยาสะโยคะในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ